ผัดกับนางเอกดาวค้างฟ้าตุ๊กตาอำนวยพร รับบทบาทการแสดงขององค์พระราชมารดาของเจ้าวิรุณจำบัง อะไรคือที่มาของศึกวิรุณจำบังติดตามรับชมรับฟังจากทีมงานโขนสด มาตรฐานหนึ่งเดียวในจังหวัดลพบุรีโขนสดอำนวยพร
จงเจอประพัง เอ่ย
แม่จ๋า แม่แม่ แม่จ๋าแม่แม่ กราบนมัสการพระมารดา
เจริญสุขเถอะลูก
สิบนิ้วข้ากราบมารดาเจ้า ให้กบเกเจ้าโอรสฟ้า
เจริญนะลูก
ลงมาหาแม่ในวันนี้ ที่เอ่ยว่าจีกับพระมารดาโอ้ เอ่ย ขอเดชะสมเด็จพระราชมารดาเจ้า
เป็นยังไงลูก
หม่อมฉันพญาวิรุณจำบังกราบถวายพระพรองค์สมเด็จพระราชมารดาจันประภาเทวีด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
พรใดเลิศพรใดประเสริฐจงเป็นของลูกแม่เธอจ้ะ
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชมารดาด้วยบัดนี้หม่อมฉันให้จะกราบลาพระมารดาไปรณรงค์สงครามพระพุทธเจ้าค่ะ
สงครามที่แห่งหนตำบลใดในเมื่อเมืองของเรานี้ก็ไม่ได้มีสงครามอะไรเลย
เนื่องด้วยบัดนี้หม่อมฉันได้รับสารตาจากพระจรุงมหาราชทศกัณฐ์ผู้ครอบครองพิชัยโรงกาสถาน ว่าบัดนี้โรงกาได้รับเรื่องเดือดร้อนเหตุนี้ มีด้วยมนุษย์ลามรักเราสวาวานอนทัพถนนผงสาครยกกองทัพมาประชิดตินิเวศโรงกาสถานจะให้หม่อมฉันนั้นยกตุรงเป็นกองทัพ เพื่อไปแก้แค้นให้กับจรุงขอเดชะเสด็จแม่ มันก็เป็นผลดีเชียว เพราะบัดนี้ หม่อมฉันจะได้แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อพญาทูตเพราะบิดาของเรานั้นถูกองค์รามองค์รักนั้นฆ่าตายเสีย บัดนี้หม่อมฉันจะให้กราบลาเสด็จแม่ยกกองทัพออกไปปราบมนุษย์ลามรักและเราสวาวานอน หม่อมฉันขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ในครั้งนี้เพียงจะให้เสด็จแม่นั้นอวยชัยอวยพรให้กับหม่อมฉันไปชนะสงครามครั้งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าจงฟังแม่นะลูกฝีไม้ลายมือของเจ้านั้น ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้เหนือพ่อของเจ้าเลยพ่อของเจ้าฝีไม้ลายมือก็เก่งกล้าสามารถยังแพ้องค์รักรามเลยแล้วเหตุใดเล่าเจ้าจึงจะไปจากแม่
ขอเดชะสมเด็จพระราชมารดาพระมารดาพูดชนี้ พระมารดาดูเบาหม่อมฉันสเกินไปหม่อมฉันนั้นฤทธิเดชเดชาศักดานุภาพมากมาย หม่อมฉันมีหอกชัยหม่อมฉันมีม้านิลพาหุหม่อมฉันสามารถเนรมิตท้องฟ้าให้มืดมิดและฆ่าเราสวาวานอนและเราองค์รามองค์รักได้ขอเพียงพระเจ้าแม่นั้นอวยชัยอวยพรให้หม่อมฉันไปชนะสงครามเถิดพระยาค่ะ
แม่เชื่อฝีไม้ลายมือของเจ้า วิรุณจำบังถ้าหากเจ้ารักแม่แล้วล่ะก็จงฟังคำแม่เลยทหารทุกเหล่ากองจงฟังเราปิดประตูเมืองห้ามลูกเราออกจากเมืองเด็ดขาด ถ้าหากเจ้าจะไปแล้วล่ะก็ ห้ามส่งแม่ไปเลย
แม้จึงดื้อ ถือดี
ทหาร ปิดประตูเมือง
ถือดีหรืออย่างไร ลูกจำเป็นต้องกาไป พระมารดา
วิรุณจำบัง เจ้าจะฟังแม่ไหมอย่าไปเลยแม่ขอร้อง
หม่อมแม่เจ้าขาหลีกเธอเจ้าค่ะ คำประกาศสิทธิ์จากองค์พระราชมารดา ไม่อยากให้เจ้าพิรุณจำบังยกกีทาทัพออกไปยังเกาะแก้วพระนครลงกา หม่อมคิดว่าการไปครั้งนี้ไม่น่าจะมีชีวิตรอดกลับมาได้ หม่อมแม่เจ้าขา หลีกเธอเจ้า แต่ด้วยความดื้อรั้น อย่าเจ้าค่ะ ของเจ้าพิรุณจำบัง จึงอยากจะหนีองค์พระราชมารดาไปทำศึกสงคราม หม่อมแม่เจ้าขา อย่าเจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าขา หม่อมแม่ อย่าเจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าขา และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อหอกหัก ปักอกพระมานา เล่นเอาน้ำตา ลูกลิ้นลาย หอกหัก ปักอก แม่มาราย น้ำตารายนึกถึงบุญ คุณมาดา สิ้นแล้ว สมเด็จพระมารดาสิ้นแล้วเจ้าค่ะ โอ้ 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 หอกหักปักอกเอา ตรงสวงน้ำตารุกรวงลิ้นลังไหล ที่หอกหักปักเอาอกแม่ตายน้ำตาลิ้นไหล วิรุณจำบัง ก็ศพแม่น้ำตาร่วงหวนแสนห่วงแม่ไม่ห่างแม่คือไฟ แต่เดิมดังน้ำตาลูกหลังกอดศพมารดา นึกถึงบุญคุณแม่เจ้า เลี้ยงเรา ให้เกิดมา พระคุณแม่ และปัญญาสั่งสอนลูกมา ให้ลูกภาคเพียร นึกถึงบุญเอาคุณมารดาขอยกวันทา ลูกภาคเพียรบุญคุณของแม่ นี่แนบเนียนตอนตั้งแต่ลูกเรียนคือครู มารดา คุณในเราเท่าพระคุณแม่เราเป็นกาแฟ ฟังพระบาขอยกเอาบุญนุนคุณมารดา ยกเอาเถิดนะคุณมารดาของเรา แม่คือแม่ แห่งฟ้า แม่คือแม่ แห่งน้ แม่คือโคมทองเอาไว้ส่องทางพระคุณเลิศล้ำนี่ระคุณมารดาขอยกเอาบุญเช่นคุณแม่สุรางนามสกุลแห่งจันทร์บุญคุณนะเจ้าข้าแม่เลี้ยงลูกหลายคนแม่ก็ทนเลี้ยงมาลูกใหญ่กล้าก็เรียกมาดาต่อเอ่ยฟังเฉลยฟังพ้องน่าจะเล่าเรื่องคุณของเจ้ามาดาคุณเอ๋ยเรียกลูกเติมใจฟังผมอาที่เบยโอ้คุณเอ๋ยโอ้คุณมาดาคำว่าแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลขอกราบทุกท่านฟังผมเจรจาบุญคุณในเราเท่าคุณมารดาก้าวเกินวันทามารดาของเราคำว่าแม่ยิ่งใหญ่เห็นไหมนั่นก็รักผมขอน้อมรับพระคุณแม่เจ้าดูกันเอาเถิดคำว่าแม่โน้มน้าวมีคำในเราเกินคำมารดา เช่นว่าแม่ตนมากมายยกเอาแม่ยิ่งใหญ่เชื่อไหมคุณค่าแม่พระโพธิ์ศพแม่พระคงคา สายวารายังเรียกแม่มากมายพระคุณยิ่งใหญ่เหนือพันนานาแม่แห่งฟากฟ้าก็แม่มามากมายแม่น้ำแม่ข้าวแม่เราทั้งหลายแม่ของคนไทยแม่พระราชินี ยกเปรียบไปเอ่ยเป็นลมปากคุณครับคุณมากรักกันไม่ดีอย่างแม่สุราเขาเป็นคนดีเรียกลูกมาพี่เรียกกันมามากมายอยู่95 ปีแม่มาลายหายลับคุณคงนึกดับเชื่อกันน่าเอาได้เพราะคุณแม่นั้นยิ่งใหญ่กว่าใครแม่สุรานั้นไปเหลือพันนานา เลี้ยงลูกเอากันมามากมายอีกหลานหญิงหลานชายคุณเจ้าข้าถ้าไม่รักแม่สุราท่านก็คงไม่มาคนนี้นั้นนะให้แม่มารายลับลง ให้ชื่อแม่สุรางนามสกุลเฮงจันทร์อยู่ที่ฝากฟ้านั้นดังอาที่ทรงหยิบยกพรพระดังผมเจตนะจำนงนะคุณมันก็คือคุณมารดา กราบแม่ ลูกรำไพที่แม่จากไปเอ้ยกันแล้วเรานะแต่ความแค้นมันคาถ้ามันยังคามันยังคาไอ้ดาบราชากูจะไปฆ่ามันพบแหล่เรือแม่พบแหล่เรือพ่อฟังฉันแล้วก็เอาพอคำคันไม่ได้กล่าวโทษใครในเอรคุณใครกันเพราะทุกทุกท่านก็ มีแม่มากมายแม่ที่ดีและคือแม่ของเราเข้าคุก แม่ ที่ดีนั่นคือแม่ของเราท่านกุ้มปุ่มเฝ้าเรา ทั้งร้ายลูกเอร้อยคนแม่ก็ทนเลี้ยงไป เลี้ยงไม่ได้ มาดาคนเดียว ลูกจะไปแก้แค้นกลับคืน ค่อยยืนเฮ้ยจริงละเชียวไอ้ดาบไอ้รักให้มึงต้องว่าต้องเตี้ยวเดี๋ยวกูน่ะจะเลี้ยวขับไรพวกมึงให้ออกดาเก็บตกเอาพระคุณมาดาแล้วมึงอย่าช้าเฮ้ยละทำเข็มขึง กูจะยกทัพเอ้ยไม่กูถึงศึกองรามและให้มึง กับกูเอ้ยเดี๋ยวกูจะด่าทาไอ้ทวัชชัยว่านอนนั้นไซที่ชื่ออำนาจคุณเอ้ยไอ้ลาบไอ้รักตกสังเวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูกันมึงเออเออเออเอยไม่อยู่ช้า กูจะยกโยธาเออเออเอยให้ข้ามา